ไม่เคยมีไม่เคยที่จะหัวร้อนและหัว เสียกับเกมนี้ ไม่เคยเลยไม่เคยไม่เคยจะเสียใจกับเกมที่เราเลือกมาเล่นในวันนี้ โอเคแขนมึงก็เอาเลย ไม่เคยเลยนะเนี่ย ที่ เราจะ กูลืม ไปเดินไปอย่างช้าๆแล้วก็เดินเออเดินเดินเลย เฮ้ยไอ้กูโดดใส่มันทำไมวะ ไปแล้วเจอไปแล้วอย่างช้าๆแล้วลงช็อตไปแล้วครับสวยงามไม่มีทางที่เราจะแพ้ได้แต่ไอ้เมฆมึงก็เอาละ ไปเลย ซาโตชิฉันเลือกนาย เอายี่มันบ้าบอกกูขนาดนี้เลยเหรอ นี่กูมันเล่นเกมนี้มันหายเครียดหรือกูมาเครียดหนักกว่าเดิมปะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยไม่ลงไม่ลงเฮ้ยเมฆเมฆเมฆไอ้นี่นี่นี่เอ้ยมึงลงมาทำไมวะ ตอนนี้มี เฮ้ยโอ้โหกูกำลังจะหนีเลยไม่มีทางหัวร้อนไม่มี มันน่า มากเลยเกมนี้